ร้านชักโกสโตร์ร้านรับบริการกดผลถาวร map Blox Fruits นะครับนะก็ยังมี game pass map Blox Fruits อีกด้วยนะครับนะมีเพจ All Star ด้วยนะครับนะมีอันนี้อีกนะครับผมนะบริการเติม Robux ระบบ ID Pass นะครับท่านผู้ชมพร้อมกับเครดิตที่น่าไว้ใจอีกมากมายนะครับผมนะใครสนใจใช้บริการเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับแบร์ช็อปร้านของสมเด็จหมีเอ้ยไม่ใช่ร้านรับกดผลปีศาจถาวรและก็ game pass ของ map Blox Fruits rate 8นะครับแล้วก็ยังมีกดเพจ All Star Tower Defense rate 8อีกด้วยแล้วก็ยังมี Robux ระบบ ID Pass rate 4ถึง8อีกด้วยนะครับนะแล้วก็ยังมีรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น mastery หรืออะไรต่างๆอีกมากมายนะครับใครอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์ม Roblox นะครับผมมีร้านแนะนำนะครับผมก็คือร้าน Edit เหมยช็อปนั่นเองถูกไหมร้านรับฟาร์ม Roblox หลากหลาย map ว่าจะเป็น map Blox Fruits แมซิตี้โบคุโนะจิงพีและรับกด game pass map Blox Fruits และยังมีกดเพจ map All Star อีกด้วยนะครับเพียงแค่เข้าไปที่ Facebook แล้ว search คำว่า Edit เหมยคุณจะเจอและโลโก้สีเหลืองอยู่ที่หน้าแรกของ feed นะครับนะจากนั้นกดที่ปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลยนะครับและทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วยนะในตอนเย็นของทุกๆวันเนี่ยก็จะมีผลปีศาจ map One Piece Legendary มาวางขายหน้าเพจอีกด้วยนะครับนะก็ผมบอกเลยว่าร้านนี้แม่งโคตรคุ้มโคตรคุ้มเลยเว้ยท่านผู้ชมใครอยากสนใจอยากฟาร์ม map ไหนเนี่ยร้านนี้มีครบเครื่องเลยครับผมนะสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมร้าน God Robux ร้านรับกดผลปีศาจถาวรแล้วก็ game pass map Blox Fruits นะครับแล้วก็มีบริการกดเพชร All Star Tower Defense ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีบริการกดเพชรใน map Anime Mania ด้วยนะครับนะเคยใช้บริการไหนลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมร้านบวรช็อปร้านรับกด game pass และผลปีศาจถาวรใน map Blox Fruits rate 8นะครับแล้วก็ยังมีกดเพชรใน All Star Tower Defense rate 8อีกด้วยแล้วก็ยังมีรับฟาร์ม map Blox Fruits กับ King Piece อีกด้วยนะครับนะรายละเอียดแล้วก็สนใจบริการเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ
ออนไอ้นุ๊ก
ไหนอยากแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าเรามีร้านแนะนำนะร้านคิวช็อปเอ็กซ์นะครับนะร้านรับกดผลปีศาจถาวรรับกด game pass แบบ All Star Tower Defense เป็นเพชรนะครับนะแล้วก็รับกด game pass แบบ Blox Fruits ด้วยนะครับนะแล้วก็ยังมีรับฟาร์มด้วยนะครับผมนะก็ใครสนใจใช้บริการก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลิฟอินดาวัดค่าหัวหนึ่งโอ้โห1,000 ล้านไอ้เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันราชาโจรสลัดปะนี่เฮ้ยนะครับโอ้โหนี่แอดมินมายังไงวะเนี่ยเฮ้ยค่าหัว1,000 ล้าน what the fuck นะครับเฮ้ยเดี๋ยวมาก้อนอยู่ไหนวะอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาก้อนอยู่ไหนอ๋อโอเคโอเคยังอยู่นี่ครับผมนะก็เดี๋ยวนะท่านกิตทัศน์อ๋อท่านกิตทัศน์เราอยู่45โอเคโอเคผมนำท่านกิตทัศน์อยู่สักนิดนึงนะครับท่านผู้ชมนะฮะโอ้รีบอร์ดนะครับผมนะทั้งรีบอร์ดแล้วก็เพิ่มค่าหัวมานี่ล่ากันสนุกเลยครับผมนะไอ้น้องพีอยู่นี่นะครับผมโอ้โหนี่ JBK ครับผมนะนี่ JBK อยู่นี่โอเคครับผมนะก็ขอโทษที่หายไปนานนะครับท่านผู้ชมนะครับพอดีว่า มัวแต่ยุ่งกับการล่าค่าหัวผมนะก็เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับท่านผู้ชมนะฮะโอ้โหล้ามากเลยล่าวันละล้านนะครับท่านผู้ชมนะฮะก็ ถ้าผมฆ่าใครไปต้องขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่า ผมมัวแต่ยุ่งกับเรื่องนี้จริงๆนะครับท่านผู้ชมแม่งอย่างอื่นผมไม่ได้ทำเลยนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาบอก จุดนะครับผมนะจุดขายฮาคินะครับผมนะสีฮาคินะครับนะมันจะมีอยู่ประมาณ 4-5 เกาะนะครับนะก็ เริ่มแรกเนี่ยเดี๋ยวผมให้ไปดูที่นี่เลยนะครับผมนะมันจะเกิดที่เกาะกินบิดนะครับท่านผู้ชมโอเคไปเกาะกินบิดนะครับ เนี่ยครับนะ นี่ไงขายพอดีเลยท่านผู้ชมนะฮะก็อันนี้เนี่ยเป็น จุดที่เกาะกินบิดนะครับท่านผู้ชมวันนี้สโนไวท์ด้วยครับผมนะฮาคิ หิมะนะครับนะวันนี้ผมมีแล้วนะครับท่านผู้ชมนะแต่ผมใช้สีม่วงเพราะว่า ตรงกับช่องแล้วผมก็ชอบด้วยนะครับ โอ้โห legendary ด้วยนะท่านผู้ชมนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมอัดตอนตี 5นะครับท่านผู้ชม ใครแม่งจะมาวะ <laughs> คงไม่มีหรอกนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคต่อไปเดี๋ยวไปพังอาสาก่อนเนาะโอเคจุดที่พังอาสานะครับ โอเคที่พังอาสาก็จะเกิดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่มันจะเกิดตรงนี้เลยนะครับ โอเคฮะ โอเคก็ตอนนี้มันไปเกิดที่กินบิดเนาะเดี๋ยว ต่อไปนะครับนะเกาะเรือโอเคเกาะเรือก็มีเหมือนกันนะครับไปเราไปดูเกาะเรือดีกว่าว่าเกิดตรงไหนนะจ๊ะ โอเคที่เกาะเรือนะครับนะมันก็จะเกิดประมาณตรงนี้นะครับนะตรง ใต้บันไดนะครับท่านผู้ชมนะฮะใต้บันไดโอ้อันนี้ตำนานนี่ป่ะแม่นาคป่ะใต้บันไดนะครับนะ มาหยิบมะนาวไงนะครับไม่ใช่นะครับนะก็จะเกิดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวเราไป ดูที่เกาะหิมะก่อนเกาะหิมะนะครับ โอเคที่เกาะหิมะนะครับนะมันก็จะเกิดตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมมาเกิดตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับนะไป นี่ก่อนเดี๋ยวเราเก็บเกาะสุดท้ายไว้นะครับนะไปเกาะปราสาทน้ำแข็งก่อนนะครับท่านผู้ชมไป โอเคที่เกาะปราสาทน้ำแข็งนะครับนะจะเกิดตรงนี้เลยท่านผู้ชม นะครับ ประมาณตรงนี้เนาะท่านผู้ชมนะครับนะ ขึ้นมาจากข้างล่างแล้วก็มาตรงนี้เลยมันจะอยู่ตรงนี้เนาะนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเกาะใหม่กันดีกว่านะครับไปเลย โอเคที่เกาะใหม่นะครับมันก็จะเกิดประมาณตรงนี้นะครับท่านผู้ชมประมาณตรงนี้เลยนะครับนะ มีทั้งหมด6จุดนะครับนะที่ สปาวนะครับนะคนขายฮาคิทั้งไม่ใช่ฮาคิอังกฤษ <laughs> ฮาคิสีนะครับท่านผู้ชมโอเค นี่ฮะก็ฮาคิก็มีหลากหลายสีมากเลยครับผมนะอันที่ได้ที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นสีชมพูครับผมนะสีชมพูนี่ก็ สุดยอดมากเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้แต่ผมมีสีแดงนะระดับ Legendary นะผมมีสีแดงกับ Snow White นะครับท่านผู้ชม ก็ มีประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะก็ ผมชอบอันนี้นะผมชอบสีม่วงนะครับนะ ชอบสีม่วงมันสวยดีนะครับท่านผู้ชม ก็ มีประมาณนี้เลยเนาะท่านผู้ชมนะครับโอเค อ่ะก็เป็นไงครับนะชอบใจไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับนะเดี๋ยวเรา มาเจอคลิป combo กันเร็วๆนี้นะครับนะผมขอเวลาไป ราคาหัวหน่อยเนาะเพราะว่าโห ล้ามากเลยผมนะล่าวันละล้านผมนะมันไม่ได้ เหนื่อยเพราะอะไรนะครับผมนะมันเหนื่อยเพราะที่เราต้องไป มันบางคนคือเขาหนีอ่ะนะครับนะผมก็แบบเหนื่อยตรงนี้แหละนะครับไม่ได้เหนื่อยตรงอะไรหรอก แต่ก็จะพยายามเนาะนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบายนะครับผม